ผีคืออะไร หลายคนได้รู้จักคำว่าผีและเกิดความรู้สึกกลัวผี จำไม่ได้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ จำได้แต่เพียงว่า พอเริ่มจำความได้ ผีและความรู้สึกกลัว ก็เกิดขึ้นมาในสมอง เพราะเมื่อใดที่เด็กๆร้องไห้ไม่หยุด ผู้ใหญ่ก็มักจะยกเอาผีขึ้นมาขู่ว่า ร้องเข้าไป เดี๋ยวผีมันได้ยินเสียงเด็ก มันก็จะมากินตับ เพียงเท่านั้น เด็กหลายคนหยุดร้องไห้ในทันที ไม่มีแม้แต่เสียงสะอึกสะอื้น พอโตขึ้นมาจะไปเที่ยวไหนดึกๆ ก็จะถูกพ่อแม่จะเอาผีมาขู่ให้กลัวจนไม่กล้าไป เด็กไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะที่อยู่ตามชนบท มักจะถูกผู้ใหญ่เอาเรื่องผีมาขู่หรือสอนให้หยุดพฤติกรรมหรือการกระทำไม่ดี บางครั้งผีอาจถูกยกมาเพื่อข่มขู่เพื่อความปลอดภัยของเด็ก เช่นในฤดูน้ำหลาก พ่อแม่หรือผู้ใหญ่มักขู่เด็กว่าไม่ให้ไปใกล้แม่น้ำ เพราะผีพายจะจับไปกิน หรือถ้าลงไปเล่นน้ำผีพายจะดึงขาทำให้จมน้ำตาย ด้วยเหตุนี้ผีจึงกลายเป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้อยู่ในความกลัวในหัวมาตั้งแต่เด็ก หลายคนคิดว่าผีไม่มีอยู่จริง เพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นผีเลยสักที อย่างมากก็แค่ได้ยินเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง หรือไม่ก็เห็นตามละครหรือตามภาพยนตร์เท่านั้น ถึงแม้จะไม่เคยเห็นผี และอยากจะเชื่อว่าผีไม่มีจริง แต่ในส่วนลึกของหลายๆคนก็ยังกลัวผีอยู่ดี ดังเช่นเรื่องของพระอาจารย์ฟั่นอาจาโล ที่เขียนเล่าไว้ในหนังสือ โครงการหนังสือบุรพาจารย์เล่มสิบเอ็ด หลวงปู่ฟั่นอาจาโล ว่าในสมัยหนึ่ง หลวงปู่ฟั่นได้กราบลาหลวงปู่มั่นเพื่อไปทำความเพียรที่ถ้ำพระบท ณ ภูเขาพระบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ที่ถ้ำพระบทนี้ ชาวบ้านล่ำลือว่าผีดุมาก ใครไปพักต้องโดนหลอกทุกราย ตกดึกคืนที่สอง หลวงปู่ฟั่นกำลังภาวนาอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเขย่าต้นไม้ เสียงดังเกรียวกราวเป็นระยะ หลวงปู่นึกในใจว่าคงโดนผีพระบทเล่นงานเข้าให้แล้ว พอคิดดังนั้นก็เกิดความกลัวขึ้นในใจ จนขนลุกชูชัน ท่านจึงกำหนดทำสมาธิ ขับไล่ความกลัวจนจิตสงบนิ่ง เกิดความกล้าหาญ จึงออกจากกฎมองไปรอบทิศตามที่มาของเสียง เห็นบ่างตัวใหญ่สามตัว ตัวใหญ่เท่าแมว บินไล่กันจับเถาวัลย์ขย่มไปมา เกิดเสียงดังเกรียวกราว ทำให้รู้แน่ชัดว่า ผีที่ท่านกลัวนั้นที่แท้คือบ่างใหญ่นี่เอง ผีที่หลวงปู่ฟั่นเจอที่ถ้ำพระบทนี้ เป็นผีปลอม คือผีที่เกิดจากจินตนาการ ที่กล่าวมา ผีจะใช่มีเฉพาะในจินตนาการเท่านั้น ที่เป็นผีจริงๆ ก็มีเช่นกัน และตามประวัติของหลวงปู่ฟั่น ก็มีหลายครั้งที่ท่านประสบกับผีจริงๆ เช่น เมื่อครั้งที่ธุดงค์ไปที่อำเภอปากช่อง เด็กน้อยคนหนึ่งที่ติดตามคณะของท่านไปด้วย ได้กระทำละเมิดศีลทำให้ผีกองกอยจะเข้ามาทำร้าย หลวงปู่ให้จุดไฟและนั่งล้อมตัวเด็กไว้ จากนั้นท่านนั่งสมาธิ พอจิตสำรวมก็เห็นผีกองกอยตัวนั้น หน้าเท่าเล็บมือ หน้าตาคล้ายชะนี หล่นตุ๊บลงมาจากต้นไม้แล้วหายตัวไป ผีโดยทั่วไปหมายถึงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว มีความหมายตรงกับคำว่าเปรตและอสุรกาย ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา โดยเปรตจะเรียกว่าผีเปรต แต่ถ้าเป็นอสุรกายมักจะเรียกว่าผีเฉยๆ เช่น ผีปอบ ผีกระสือ ผีกระหัง ผีพราย เป็นต้น อสุรกายนอกจากจะเรียกว่าผีแล้ว ยังถูกเรียกว่าภูตหรือปีศาจอีกด้วย ด้วยเหตุที่ผี ภูต ปีศาจ เป็นพวกเดียวกันจึงมักถูกเรียกรวมกันว่า ภูตผีปีศาจ พระพุทธศาสนาแบ่งภพภูมิที่สรรพสัตว์ผู้มีกิเลสจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไว้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ภูมิ เรียกอย่างเป็นทางการว่าวัฏฏะสงสาร สามสิบเอ็ด ภูมิ แบ่งเป็นสุคติภูมิ ยี่สิบเจ็ด และทุคติภูมิ สี่ สุคติภูมิหมายถึง ภูมิที่ดี ภูมิที่มีความสุข เป็นที่เกิดของผู้ที่ประกอบกรรมดี มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ภูมิด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง มนุษยโลก ภูมิที่อยู่ของมนุษย์ หนึ่ง สอง เทวตาภูมิ ภูมิที่อยู่ของเทวดา คือสวรรค์หก สาม รูปาวจรภูมิ ภูมิที่อยู่ของพรหมที่มีรูปร่างกาย สิบหก สี่ อรูปาวจรภูมิ ภูมิที่อยู่ของพรหมที่ไม่มีรูปร่างกายสี่ ทุคติภูมิ หมายถึง ภูมิที่ไม่ดี เป็นที่เกิดของผู้ประกอบกรรมชั่ว มีทั้งหมดสี่ภูมิด้วยกัน หรือเรียกอีกอย่างว่าอบายภูมิสี่ ได้แก่ หนึ่ง นิรยะ คือภูมิที่เป็นอยู่ของสัตว์นรก สอง ติรัจฉานโยนิ ภูมิที่เป็นอยู่ของสัตว์ดิรัจฉาน สาม ปิติวิสัย ภูมิที่เป็นอยู่ของเปรต สี่ อสุรกาย ภูมิที่เป็นอยู่ของอสุรกาย เมื่อดูตามวัฏฏะสงสาร สามสิบเอ็ด ภูมิแล้ว บางท่านอาจสงสัยว่า ผีเกิดในภูมิไหน เพราะภพภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด ไม่มีภูมิใดเลยที่กล่าวว่าเป็นที่เกิดของผี คำตอบก็คือ ผีเกิดในภูมิอสุรกาย เพราะผีกับอสุรกายเป็นอันเดียวกัน แต่ภาษาที่ใช้เรียกผี เป็นคำไทย ส่วนอสุรกายเป็นคำในภาษาบาลี เมื่อว่าโดยความหมายแล้ว ผีกับอสุรกายเป็นพวกเดียวกัน ดังที่กล่าวมาแล้วว่าคำว่าผีเป็นคำไทย ดังนั้นคำว่าผีจึงไม่มีในพระไตรปิฎก จะมีแต่คำว่าเปรต อสุรกายเท่านั้น หลักฐานที่จะยืนยันได้ว่า ผีตามความเชื่อของคนไทย คืออสุรกายในพระไตรปิฎกมีดังนี้ หนึ่ง ในหนังสือสารานุกรมพระพุทธศาสนา นิพนธ์โดย สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้กล่าวถึงอสุรกายไว้ว่า อสุรกายเป็นจำพวกที่มัว ในภาษาบาลีไม่กล่าวถึงเลย ในอรรถกถาก็พบได้เพียงสักแต่ว่าชื่อ ในประธานุกรมสันสกฤตแก้อสุรศัพท์ว่าเป็นผู้อยู่ อธิบายว่า ได้แก่ผี เป็นอธิสมานกายประเภทที่ชั่ว ตรงกับผีไม่มีชื่อ ผู้เที่ยวหลอกมนุษย์ให้ตกใจกลัว ผีแปลกจากเปรตเพราะเที่ยวหลอกคน เปรตไม่หลอก แต่คนไปพบเข้าเอง หรือเมื่อจะร้องทุกข์แก่คนก็แสดงตัวให้เห็นเป็นอธิสมานกาย ข้อความที่อ่านมาแล้วเป็นสำนวนเก่า คนรุ่นใหม่ที่ฟังแล้วอาจค่อนข้างเข้าใจยาก จึงขออธิบายเพิ่มเติมดังนี้ ที่ท่านกล่าวว่า อสุรกายเป็นจำพวกที่มัว นั้นมีความหมายว่า สัตว์จำพวกอสุรกายนี้ยังไม่พบหลักฐาน ที่เป็นเครื่องยืนยันแน่ชัดว่าคือสัตว์จำพวกไหน มีความเป็นอยู่และรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ภพภูมิตั้งอยู่ที่ไหน ในภาษาบาลีหมายถึงในพระไตรปิฎกบาลีก็ไม่ได้กล่าวถึง ในอรรถกถาก็หมายถึงในคัมภีร์อรรถกถาที่เป็นคัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎกก็พบแต่เพียงคำว่าอสุรกายเท่านั้น ไม่มีคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมถึงรายละเอียด จะพบรายละเอียดบ้างก็ในคัมภีร์ประธานุกรมสันสกฤตที่ให้ความหมายของอสุรกายไว้ว่า อสุระ แปลว่าผู้เป็นอยู่ได้แก่ผี เป็นอธิสมานกายประเภทที่ชั่ว ตรงกับผีมีชื่อผู้เที่ยวหลอกมนุษย์ให้ตกใจกลัว จากข้อความในคัมภีร์ประธานุกรมสันสกฤตนี้ ได้บอกเอาไว้ชัดเจนว่าอสุรกายคือผีที่เที่ยวหลอกมนุษย์ให้ตกใจกลัว อธิสมานกาย แปลว่า พวกที่มีกายไม่ปรากฏ คือมองไม่เห็น แบ่งเป็นสองจำพวกคือ หนึ่ง จำพวกที่อยู่ในเทวโลก ได้แก่เทวดาและพรหม ถือเป็นอธิสมานกายฝ่ายดี สอง จำพวกที่อยู่ในอบายภูมิ เปรต และอสุรกาย ถือเป็นอธิสมานกายฝ่ายชั่ว ด้วยเหตุนี้ในคัมภีร์ประธานุกรมสันสกฤตท่านจึงกล่าวว่า ผีเป็นอธิสมานกายประเภทที่ชั่ว คือเป็นอธิสมานกายที่อยู่ในอบายภูมิ หาความเจริญไม่ได้นั่นเอง สอง อีกข้อความหนึ่งที่สามารถนำมายืนยันได้ว่า ผีกับอสุรกายเป็นพวกเดียวกันก็คือ คำของพระเดชพระคุณพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ท่านกล่าวไว้ในหนังสือไตรภูมิหน้าหนึ่งร้อยสองว่า บนดินแดนของมนุษย์ภาพข้างหน้าเกลื่อนกล่นไปด้วยผี บรรดาผีทั้งหลายนี่เราเรียกกันว่าอสุรกายบ้างสัมภเวสีบ้าง และกล่าวเอาไว้ในหนังสือตายแล้วไม่สูญตายแล้วไปไหน หน้าสองร้อยห้าสิบเอ็ดอีกว่า คำว่าผีเป็นคำศัพท์สมัยก่อน ศัพท์จริงของเขาออกเสียงว่าปี แปลว่ามืด แต่คนไทยเมืองใต้ลิ้นอ่อนเกินไปนิดจึงทำให้เสียงเพี้ยนไปกลายเป็นผี ศัพท์ว่าผีนี้ดูตามภาษาบาลีที่จัดว่าเป็นแม่ภาษาก็ไม่เห็นมี บาลีเรียกว่าอสุรกายแปลว่ามีกายไม่กล้า คือคอยหลบๆซ่อนๆไม่กล้าปรากฏตัวต่อหน้าประชาชน ข้อความในวรรคท้ายนี้หลวงพ่อบอกว่าผีไม่มีในพระไตรปิฎกบาลี เพราะในพระไตรปิฎกเรียกผีว่าอสุรกาย เป็นการยืนยันชัดเจนว่าผีคืออสุรกาย อสุรกายก็คือผี หลวงปู่พุทธทาสได้พูดถึงลักษณะของอสุรกายในความหมายของภาษาคน หรือตามความเข้าใจของคนทั่วไปไว้ในหนังสือนรกกับสวรรค์ว่า อสุรกายก็คือผีชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องการแสดงตัวให้ใครเห็น เพราะเขากลัวเขามีความขลาด จากข้อความของครูบาอาจารย์ผู้ทรงความรู้ทางพระพุทธศาสนาที่ยกมาข้างต้นเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่า อสุรกายในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนากับผีตามความเชื่อของคนไทยเป็นพวกเดียวกัน เพียงแต่ผีในความหมายของคนไทยรวมเอาเปรตเข้าไปด้วย แต่โดยหลักใหญ่ใจความแล้วหมายเอาอสุรกายโดยตรง เมื่อว่าตามนี้แล้วผีจึงมีตัวตนทั้งที่ถูกกล่าวขาน หรือบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกในนามของอสุรกายอีกด้วย และจากข้อวินิจฉัยข้างต้นนี้ทำให้ตัวตนของอสุรกายที่ยังคลุมเครือในคัมภีร์ต่างๆปรากฏชัดเจนมากขึ้นอย่างน้อยก็ในความรู้สึกของคนไทยซึ่งมีความคุ้นเคยเกี่ยวกับผีมานานย่อมนึกภาพของอสุรกายได้ชัดว่ามีหน้าตาตัวตนความเป็นอยู่อย่างไรเพราะผีมีตัวตนที่ฝังอยู่ในความเชื่อและจินตนาการของคนไทยอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อบอกว่าอสุรกายก็คือผี ผีก็คืออสุรกาย ภาพของผีหรืออสุรกายก็จะปรากฏขึ้นชัดขึ้นในจินตนาการทันที ประเภทของผีหรืออสุรกาย ผีหรืออสุรกายนั้นเมื่อกล่าวโดยชื่อแล้วมีมากมายหลายชนิด แต่เมื่อกล่าวตามลักษณะความเป็นอยู่แล้วแบ่งเป็นสองพวกใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง พวกมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งได้แก่ ผีที่สถิตตามป่าเขาโขดหิน แม่น้ำ ต้นไม้ ลำคลอง ศาลต่างๆ ที่มนุษย์สร้างให้ หรือบ้านเรือนของมนุษย์ ผีหรืออสุรกายประเภทนี้ ส่วนใหญ่เป็นพวกที่มีกรรมไม่หนัก มีความเป็นอยู่ค่อนข้างสบาย ไม่อดอยาก บางตนมีวิมานเป็นของตัวเอง มีพลังอำนาจสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สามารถเข้าสิงคน และให้พูดจาเหมือนตน แกล้งทำคนให้เจ็บป่วย หรือรักษาคนป่วยให้หายได้ บางตนมีฤทธิ์ถึงขั้นเรียกลมเรียกฝน หรือทำให้ฝนแล้งก็ได้ ผีหรืออสุรกายประเภทนี้จัดเป็นผีชั้นสูง เรียกว่า เทวอสุรกาย ผีกึ่งเทพหรือเทพกึ่งผี ถ้าจัดเป็นเทพก็ถือเป็นเทพชั้นต่ำหรือเทพชั้นเลว ถ้าจัดเป็นผีก็ถือว่าเป็นผีชั้นสูง ซึ่งก็ได้แก่ ผีฟ้า ผีบ้านผีเรือน ผีบรรพบุรุษ ผีเจ้าพ่อ ผีเจ้าแม่ ผีปู่ผีย่า ที่มนุษย์ให้ความเคารพนับถือ เลี้ยงบูชา เซ่นสรวงด้วยเครื่องเซ่นต่างๆ เพื่อขอให้ผีเหล่านั้นช่วยรักษาคุ้มครอง หรือช่วยเหลือในกิจการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อแลกกับเครื่องเซ่น ผีจำพวกนี้โดยมากจะเป็นอยู่ด้วยการรับสินบนจากมนุษย์ คือไม่ว่ามนุษย์จะบนบานสิ่งใด ก็จะบันดาลสิ่งนั้นให้ตามความต้องการเพื่อแลกกับเครื่องเซ่น ผีชนิดนี้จึงอยู่ในฐานะเป็นที่เคารพบูชาของมนุษย์ สอง พวกที่เร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ผีหรืออสุรกายประเภทนี้ เป็นผีประเภทที่มีกรรมหนัก มีความเป็นอยู่ลำบาก อดอยากหิวโซ มีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว เที่ยวเร่ร่อนไปตามสถานที่ต่างๆ เช่น ป่าช้า กองขยะ ตามถนนหนทาง ตามบ้านเรือน เพื่อหาของกิน พบอะไรที่พอกินเป็นอาหารได้ ก็กิน เช่น ซากศพ ซากสัตว์ อุจจาระ หรือเมื่อพบของเซ่นไหว้ ก็นั่งลงกินบรรเทาความหิว ผีประเภทนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า การกันชิกาอสุรกาย แปลว่า ผีที่มีรูปร่างดำเมื่อมน่าเกลียด ผีหรืออสุรกายประเภทนี้จะมีความเป็นอยู่คล้ายกับเปรต คือเที่ยวเสาะแสวงหาอาหาร เพื่อประทังความหิวไปเรื่อยๆ มีของกินที่ไหนก็ไปที่นั่น หากพบสถานที่ที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ก็จะปักหลักอยู่ที่นั่นนานหน่อย หรืออาจปักหลักอยู่เป็นการถาวรไปเลยก็ได้ ซึ่งได้แก่ผีปอบ ผีกระสือ ผีกระหัง ผีโพง เป็นต้น ผีหรืออสุรกายประเภทหนึ่ง ที่จัดว่าเป็นผีเร่ร่อนเหมือนกัน คือผีจำพวกสัมภเวสี เป็นวิญญาณของผู้ตายที่ตายก่อนกำหนด คือตายก่อนหมดอายุไข ภาษาชาวบ้านเรียกการตายเช่นนี้ว่าตายโหง เช่น ถูกฆ่าตาย ถูกรถชนตาย ตกน้ำตาย ฆ่าตัวตาย ตายทั้งกลม หรือตายด้วยอุบัติเหตุต่างๆ ผู้ที่ตายในลักษณะอย่างนี้ มักจะมีผู้พบเห็นวิญญาณ หรือปรากฏกายหลอกหลอนผู้คนอยู่เสมอๆ การแบ่งผีหรืออสุรกายออกเป็นสองจำพวกเช่นนี้ สอดคล้องกับที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้กล่าวไว้ในหนังสือไตรภูมิหน้าหนึ่งร้อยสองว่า บรรดาผีทั้งหลายที่เราเรียกกันว่าอสุรกายบ้าง สัมภเวสีบ้าง เรามองดูแล้วจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน คือ แบบที่หนึ่ง พวกอสุรกายที่ยังมีกำหนัก ร่างกายทรุดโทรม หน้าตาซีดเซียว เรียกว่าไม่มีความสง่าผ่าเผย ผอมกระหร่อง ผมเผ้ารุงรังน่าเกลียด ไม่ใช่น่ากลัว น่าสะอิดสะเอียน อสุรกายพวกนี้มีความเป็นอยู่ดีกว่าเปรตนิดนึง คือหากินได้ แต่ทว่าจะต้องหากินของประเภทที่เขาทิ้งแล้ว บูดเน่าแล้ว อย่างซากศพคนตาย สุนัขตาย ควายตาย หรือสัตว์ต่างๆที่ตาย หรือเศษอาหารที่เขาทิ้งไว้เน่าๆ ส่วนอสุรกายอีกพวกหนึ่ง มีความดีมาก ใกล้จะพ้นจากความเป็นอสุรกายแล้ว คือว่าโทษทัณฑ์ที่เป็นเศษกรรม ในภาวะของการเป็นอสุรกายใกล้จะหมดไป ตอนนี้มีรูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนใหญ่โต แต่ทว่าผิวดำมะเมื่อม อสุรกายพวกนี้มีกำลังมาก มักจะชอบรับสินบนจากชาวบ้าน แล้วก็ปลอมแปลงตัวเป็นเจ้าเข้าทรง บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ระวังอสุรกายปลอม ที่ผู้เข้าทรง นับถือเจ้า นับถือเทวดา ระวังให้มาก พวกนี้มีความรู้มากเหมือนกัน ถ้าใครตายแล้วไปเกิดที่ไหน เขาสามารถบอกได้ ใครบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ เขาก็รู้เหมือนกัน แล้วเขาก็มีอำนาจบางอย่างที่จะรักษาโรคได้ จะบันดาลอะไรได้บางอย่างตามสมควร แต่ว่ากำลังไม่เสมอเทวดา สรุปก็คือ ผีมีทั้งผีชั้นดี ผีชั้นเลว ผีชั้นดีจะมีฤทธิ์มีเดช สามารถบันดาลอะไรต่างๆได้ ไม่ค่อยมีความลำบากในการเป็นอยู่ ส่วนผีชั้นเลวนั้น เป็นพวกที่มีกรรมหนัก มีความเป็นอยู่ลำบาก ทั้งฤทธิ์ก็ไม่มี วันๆ ได้แต่เร่ร่อนหาเศษอาหารกินประทังความหิว ความแตกต่างระหว่างเทพกับอสุรกาย พระพุทธเจ้าทรงจำแนกการเกิดของสรรพสัตว์เอาไว้ในพระไตรปิฎก เล่มที่สิบสอง ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดว่า มีสี่ลักษณะคือ หนึ่ง ชลาภุชะ คือจำพวกที่เกิดในครรภ์ เช่น มนุษย์ สัตว์เดรัจฉานบางชนิด เช่น วัว ควาย ช้าง ม้า เป็นต้น สอง อัณฑชะ สัตว์จำพวกที่เกิดในไข่ เช่น สัตว์จำพวกนก ไก่ เป็ด ปลา สัตว์เลื้อยคลาน แมลงบางชนิด สาม สังเสชะ สัตว์จำพวกที่เกิดในสิ่งสกปรก ได้แก่หนอน หรือแมลงบางชนิด สี่ โอปปาปติกะ สัตว์จำพวกที่ผุดเกิดขึ้น ได้แก่พวกกายทิพย์ ผุดเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งกรรม ไม่ต้องอาศัยการอยู่ร่วมกันของบิดามารดา ได้แก่เทวดา เปรต อสุรกาย สัตว์นรก ในบรรดาสัตว์จำพวกโอปปาติกะนี้ แม้จะเป็นพวกกายทิพย์เหมือนกัน แต่ความงามและความผ่องใสของกาย จะมีความแตกต่างกัน เช่น ร่างกายของเทวดาในสวรรค์ชั้นสูง จะผ่องใสรุ่งเรืองกว่า ร่างกายของเทวดาในสวรรค์ชั้นต่ำกว่า กายของเทวดาชั้นสูงสุด ซึ่งถือว่าสวยงามและผ่องใสที่สุดในบรรดาของสวรรค์ทุกชั้น หากเทียบกับกายของพรหมชั้นต่ำสุดแล้ว กล่าวได้ว่ากายของเทวดางามไม่ติดฝุ่น ความงามของเทวดาด้วยกันยังแตกต่างกันในแต่ละชั้น ไม่ต้องพูดถึงกายของเปรต อสุรกาย และสัตว์นรกว่าจะห่างชั้นจากเทวดามากขนาดไหน ต่อให้เปรต อสุรกาย ที่สุขสบายกว่าเปรต อสุรกายทั้งมวลก็ตาม เมื่อเทียบกับเทวดาชั้นต่ำสุดแล้ว ความรุ่งเรืองของร่างกายก็ไม่ถึงเศษเสี้ยวของเทวดาเลย อุปมาเหมือนกายของนางลิงแรกรุ่น จมูกแหว่ง กับนางงามจักรวาลเลยทีเดียว ข้อแตกต่างอีกอย่างก็คือ พวกเทวดาที่ผุดเกิดขึ้นแล้ว จะมีร่างกายเป็นหนุ่มเป็นสาว อายุราว สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ไม่ว่าก่อนตายนั้นจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตาม ส่วนเปรต อสุรกาย และสัตว์นรกนั้น ตอนตายมีอายุเท่าไหร่ เมื่อผุดเกิดขึ้นก็จะมีอายุเท่านั้น เช่น ตายตอนเป็นเด็กก็เกิดเป็นเปรตเด็ก ผีเด็ก ตายตอนแก่ก็เกิดเป็นเปรตแก่ ผีแก่ คือตายตอนช่วงอายุเท่าไหร่ ก็มีหน้าตาอายุเท่านั้น อันหนึ่ง กายของเทวดาจะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอม ส่วนกายของเปรต อสุรกาย หรือผีจะเต็มไปด้วยกลิ่นสาบสาง เน่าเหม็น น่าสะอิดสะเอียน แต่ก็มีบ้างที่เปรตหรืออสุรกายบางตน มีหน้าตาน่าเกลียด แต่เมื่อได้รับส่วนบุญที่ญาติทำอุทิศไปให้ จะมีหน้าตาผ่องใส กลิ่นกายหอม สวยสดงดงาม แต่ถึงกระนั้นก็ยังห่างชั้นจากเทวดาอยู่ดี